เฮ้ย
Oh, nice.
เฮียที่เหมือนพี่ฟิวชิบหายเลย แบบเต็มสูบอะ
พี่ช่วยพี่ เดี๋ยว
นินจาตัวหนึ่งพี่
I know, I know.
เฮียยิงไม่โดน ปืนไม่ดีก๊อตปืนไม่ดี
I'll go back on
Jungle หนึ่งตัวนะ one jungle
ไอ้เหี้ย
Must stay.
แต่
Pick, pick.
เฮียมันโหดจังวะ
ไม่น่าทันนะ
ใช่เปล่า
ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน เหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมไม่ตายวะ
One more, one more, one more. Jungle.
ไอ้เหี้ยยิงใครไม่ตายเลย
ตายแล้วสอง ฮะ
I'm gonna fix this bomb now.
ไอ้เหี้ยมันยิงทะลุสโมกใส่ผมเลย
เยี่ยมเล่น แต่ ทูสแต่ ไอ้เหี้ยเอ้ยบอกทูสแตร์ มึงแอบทำไมเนี่ย
<laughs>
Success at last. Here it goes. <laughs> Here it goes.
มองไหนบ้างอะ
smoke jungle
มองแล้วพี่
B short B. Go B go. One B short.
อะไรนะพี่
บอก one B short
Two two.
ไม่ใช่ช็อตไม่ใช่ช็อตไม่ใช่ช็อต
Hi.
ขอบตายแล้ว
เกมห้าสวย
ผมไปซีที
Ninja one.
นินจาตัวหนึ่งพี่
Last side.
สวย
นินจาคืออะไร
Nice.
นินจาคือตรงไหนวะ
เนี่ย
อันเนี้ยเหรอเขาเรียกนินจาเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอเชี่ยเพิ่งรู้ เราไม่เคยเรียกกันอย่างนั้นเลยอะ
ผมเรียกตลอดนะว่านินจานินจา
เราไม่เคยใช้คำนี้
ใช้ก็ใช้บ่อยมากพี่
อ๋อเหรอ
ใช้ทุกรอบเลย
ไม่คุ้นเลย นินจานึกออกแค่ดัตอะ ดีเหมือนเดิมไหม ไอ้เหี้ยไปบีกันเยอะยังวะ ไม่ใช่ละ
มันต้องมาอยู่แล้วพี่มันต้องมาอยู่แล้ว
ผมดูมิดให้ก่อน
<coughs> มันอีโคเรา เรื่องของเธอ
มิด
B.
มาบีอยู่แล้ว นี่ไง
ทูบีเออทู มิดทูมิดทูมิด
He's going back. He's going back.
ลาสทูมิด ยิงโดนนัดเดียวเองเหรอตอนนั้น สโมกมันเยอะยังวะมิดอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกมหลังพี่มานะ มาแล้ว มาแล้ว เพื่อนไม่บอกด้วยมันแค่จิ้มจิ้มติ๊กติ๊ก
มันวิ่งกลับไปไหนวะ
One more, one more.
Market
ซ้าย ออกมาแล้ว
เชี่ย ใจจะวาย
One window, one window, window.
ตุยหลังไอ้วะเนี่ย
เฮ้ย
Wait, wait, wait.
เชี่ย
เรามีอยู่สามพี่ เราดูทางเดียวกันหมดเลย แต่ผมดูบนแอป เมื่อกี้พี่เอิร์ธมองหน้าเพื่อน
มองหน้าเพื่อน
ใช่
มาถึง B short อะนะ
ใช่ เพื่อนมา B short
ซ้ายไม่รู้ไปหลบ jungle หรือเปล่า เฮ้ย
โอ้ nice
เฮียที่เหมือนพี่ฟิวชิบหายเลย
อืม I can't cut again.
แม่งแค้นแบบเต็มสูบอะ
Oh.
<laughs>
Nice try, bro.
เฮ้ยผมขอหยิบน้ำแป๊บนึงได้ไหมเบรกโมเมนตัมไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงหัวแม่งไม่ตายอีกแล้วโคตรโลเลยครับผม เอามิ มาเก็ต
ใช่เหรอ
I know, I know.
เฮียยิงไม่โดน ปืนไม่ดีก๊อตปืนไม่ดี
ปืนผมมาเหรอ
ใช่
พี่ถือ AK อยู่นะ
ใช่ ปืนก๊อตไงก็ที่ก๊อตยิงไม่ตายอ่ะ
ปืนโจรไม่ใช่ปืนผม
<laughs>
I no smoke. One B, one B, one B. My bad. Two side.
โอ้โหเฮีย มี short ตัวหนึ่งแล้วก็ข้างบนตัวหนึ่งแอปอะ สวยแล้วสวยแล้ว
My bad.
อ่า shotgun ในตำนานมาแล้วเหรอ
โอ้โห ตามที่นานนะพี่
เมื่อกี้เพิ่งดูแข่งจบไม่ใช่ตี้ไอหัวหน้าทีมอะแม่งเล่นเหมือนก๊อตเลยไอลูกสองมาแล้ว
หยิบซะ
เอาไม่เอาอะ
Up.
หยิบซะ
B, B, B.
เอาเลย
No mid, no mid.
Here, I know, underpass, underpass.
Bomb drop พี่เอิร์ธ
Bomb drop A bomb drop A
Underpass.
One under, one under.
ช่วยหน่อย เฮ้ย พี่
Come in.
Two.
Last.
พี่ปล่อยให้ผมตายได้ไง ได้ Bomb drop bomb drop bomb drop bomb drop go go to bomb go to bomb
Bomb ไหนวะ อ๋อนี่
ตอนไหน
Oh, nice.
ผมอุตส่าห์ไว้ใจ ให้พี่ดูหลังให้ผม ผมหันหลังให้มันแบบหันเลยอะพี่
มันก็พุ่งมาเหมือนกัน ผมก็ดูอยู่ ไม่ยิงไม่ทันอ่ะ
เราอะ
<laughs> โทษโทษ
นี่พี่ผมเล่นเคาน์เตอร์นะเนี่ยแม่งเล่นกันได้ไงวะ ปกติเขาไม่เล่นกันนะเนี่ยเพื่อนผมอะ
อะไรอ่ะ
ขอไปเปรี้ยวกันขอไปเปรี้ยว